สวัสดีค่ะ รฐา Channel นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้รฐาก็มีเมนูนะคะอร่อยอร่อยนะคะ มานำเสนอเนาะแล้วก็มาทำนะคะ เป็นช่วงอาหารเย็นนะก็จะเป็นซุปเปอร์ตีนไก่ นะคะ <laughs> อุปกรณ์ก็นะคะ ก็จะมีไก่นะคะ แล้วก็ มีผักชีใบเลื่อยนะคะ ตะไคร้นะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็จะมีข่า มีมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีพริกนะคะ อันนี้ก็ตำไว้นะคะ อันนี้ก็รอน้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีผัดถั่วด้วยนะคะ ผัดพริกแกงถั่วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาทำเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ ใส่ ตะไคร้นะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดลงไปก่อนนะคะ นะคะ นะคะ แล้วก็ใส่ข่านะคะ ที่หั่นไว้นะคะ ลงไปนะคะ ใส่ผักชีไปหน่อยนึงก่อนก็ได้นะคะ ให้มันหอมๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไว้โรยหน้านิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดสักนิดนึงเราก็จะใส่ ตีนไก่ลงไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอสักครู่นะคะ อันนี้ก็เป็นตีนไก่นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้มไปแล้วนะคะ เราลองใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ย่อนไปเลยค่ะ ตีน <laughs> นี่นะคะ มีหลายตีนเลยค่ะ นะคะฝนตกๆนะคะ ทานอะไรที่มันร้อนๆนะคะ ก็มีพวกสมุนไพรด้วยนะคะ อันนี้นะคะ เราก็รอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะบีบมะนาวนะคะ ลงไปนะคะ นะคะมะนาว ก็ คนนะคะให้เข้ากันนิดนึงนะคะ แล้วก็ตั้งไว้นะคะ
กี่วันแล้วนะ
ให้ ตีนไก่เปื่อยมากขึ้นนะคะก็รอให้น้ำเดือดนะคะเพราะเมื่อกี้ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ เดี๋ยวก็รอสักครู่นะคะ ให้เดือดอีกสักทีหนึ่งนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ โอเคนะคะ ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ฝากช่องรฐาค่ะ Channel ด้วยนะคะ แล้วก็รฐาก็จะมาทำเมนู อื่นๆนะคะ ให้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าวันนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวมแมสนะคะ แล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะ ไปไหนมาไหนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆค่ะ